ครับก็ไปต่อไม่ได้นะครับ ต้องให้
นี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวทีมงานก็ลงไป
สากลลงแล้ว เปิดจะบอกให้เอามีดอันใหญ่อะมีดหนัก สากลเอามีดหนักมีดหนักมีดอันนี้มันไม่เข้ามีดหนักอะ เออต้องมีดอันหนักมีดอันใหญ่
ก็ฟันแล้วก็ดึง อันนี้เป็นเครือเป็นเถาวัลย์
อืมมันจะมานาน
มีดนี้มันจะเด้ง
ไม่เวลาพวกพม่าให้บอก
มันหักมาแล้ว
ผมเนี่ยคนปราบอยู่ยังไม่รู้ เขาอยู่สากลอยู่ เดี๋ยวจัดให้
ไปแล้วอ้าวจัดให้จัดไป หน่วยกล้าตายไปแล้ว อึ๊บเอาละหนึ่ง ต้องฟันกิ่งนี้เลย
รู้ไหมว่ามันจะเหลือ
ฟันกิ่งนี้ก็จบเลย
นี่คือกบน้ำ รถได้ ฟัน
คอยดูว่าจะฟันไหม
เมื่อก่อนผมก็นั่งฟันวันนี้ครับวันหนึ่งก็จะได้กว่าจะตลอด จะได้รถเขาบุกให้ ฟันเหมือนกันก่อนถึงว่าได้
เรียบร้อย
ลองมีดอันใหญ่
ที่เห็นไม่ใช่เขมรนะพี่น้องอย่าไปเข้าใจผิดนะ ต้องเปิดเส้นทางเพราะว่าถ้าไม่เปิดเส้นทางเนี่ยนะครับ รถก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนผ่านไปได้ เจ้าหน้าที่ก็จำเป็นที่จะต้องตัดนะครับ กิ่งไม้ออก แต่มีดนี่รู้สึกมันทื่อมาก
ใช่ มีดอันนี้มันหมดสภาพเลย
ใช่ไหม
ครับ
หมดสภาพไปแล้ว บุกใช่ไหม ใช้ชีวิตในป่ามันก็มีความสุขอีกแบบนึง ลำบากอีกแบบนึง แต่ผมว่าอยู่ในเมืองมันลำบากกว่า
ชนได้ครับพี่ เดี๋ยวก็จะมาฟันอีกฟันเลยก็ดี <laughs> ของมีแต่ไม่ต้องฟัน
เออ
โอเค
ข้างหลังระวังนะดีดหูนะ
พี่ไม่มองเอาพี่อะไรนะพี่สมยศ เอาพี่สมยศนั่งอีกเอากลับหลังหันอีกต่างหาก
ระวัง
เดี๋ยวมีหาพี่สมยศ
ไม่เป็นไรหรอก
ดีดไหม
มีแตกบ้างก็ดี จะได้เข็ด
เอากลับหลังหันอีกเอาพี่ยศเอา
โอ้โหรอดแน่
มันต้องนั่งหันหน้ามันถึงจะมองเห็นเลย
พี่ก็กลัวเนี่ย
ไม่ถ้านั่งหันหลังมันจะไม่รู้อ่ะมันจะไม่เห็นไงแต่ถ้านั่งหันหน้ามันจะเก็บ
ใช่ ใช่
ตัวเองได้เร็วกว่า
เห็นต้นหวายแล้วนึกถึงอดีตฮอลงไม่ได้ที่เขาใหญ่
ครับ
ลงไม่ได้ อดอาหารอยู่3 วันมาเอานี่แหละมาเอายอดไอ้เนี่ยหวายไปต้มกิน ต้มกินแทนข้าว
ช่วยชีวิตใช่ไหม
เออ
ครับ ครบไหมโอ้เหลือพี่อีกคนนะ
ไปไหน
แล้วขาวนำหน้ามาเดินตามหลัง
หลังทำหลัง เดี๋ยวได้ขึ้นเนินอีกเนินหนึ่งนะครับสองเนินครับ ทีนี้ก็เป็นออฟโรดเลยครับ
ต้องใช้ออฟโรดเลย
ไม่แบบออฟโรดเลย
เลอ โอ้แบบที่เราขึ้นมาตรงนู้นเลย
ครับนิดนึง
อ๋อเออ
ครับมันจะชันแต่มันเป็นทาง
ก็ได้บรรยากาศดีเหมือนกัน
ทางคนละแบบ แค่นี้ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมา
มาบ่อยๆเนี่ยก็ตับไตไส้พุงไปหมดเหมือนกันเนี่ย
ครับ นั่งข้างหลังเนี่ย เขย่าเลยฮะ
มันเป็นร่องรอยการเดินของสัตว์ป่าเนาะ เป็นทางเดินไปด้วย เอาไป ค่อยๆดันไปเบียดไป เส้นทาง
ก้มครับก้ม
เราอยู่ในตัวรถก็ก้มด้วยนะนี่ กลัวหนามเกี่ยวหัว
โอเคแล้วเราขึ้นน้อยแล้ว
อ๋อ โอ้โหเสียง
เสียง เบาๆ เจ็บแทนนะ โอเค
โอ้
ได้อยู่นะโอ้โหแช่ไว้
แถวนี้มันก็เหมือนป่าดงดิบนะหัวหน้า
ครับ
แต่ว่ามันไม่มีต้นไม้ใหญ่เฉยๆเนาะ
ไหว
โอ้โหหวายพี่น้องนะครับที่เห็นเป็นเส้นเนี่ยพี่น้องนี่คือหวายนะ
ผมกลัวไหวฮะ ครับ
คือถ้ามันเกี่ยวนะพี่น้องมันไม่หลุดนะมันเหมือนเบ็ดเลยนะ
ครับ โอ้มันต่ำลงกว่าเดิม มันต้องมา แต่ต้องได้
โอ้โห คือบางคนนี่ไม่กล้าเอารถเข้ามา แต่ว่านี้ด้วยภารกิจหน้าที่ โอ้โหแล้วมีขอนไม้ด้วยขวางทาง มุด พ้นไหม
จะล้มทับไหม
ก็ดูนะครับ ก็พอดันได้ข้างบนมีสายไฟมีอะไรไหม ไปเอา
มันจะทะลุกิ่งนี้ไม่ได้แล้วมัน ไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอ้โหสุดยอดระวังเบาๆหัวนะอึ๊บอึ๊บโอ้โหโอ้โห สุดยอดสุดยอด
มันโค่นแล้วไงโค่นลงมาแล้ว มันเกี่ยวแค่ไอ้นะ